โอ้โหชิ้นเบิ่มๆคุณลุงย่างไว้แบบมันๆนะโคตรน่ากิน อือหือสะโพกโคตรอร่อยรสชาตินะครับหวานเค็มหุยหอมมากสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ครับอยู่ผมแถวห้วยขวางครับอยู่ซอยประชาสงเคราะห์สามสิบสี่วันนี้ครับเนื่องจากมี เอฟ ซี เนี่ยแนะนำร้านร้านหนึ่งมาคือเป็นร้านคุณลุงนะครับขายไก่ปิ้งที่แรกก็ไก่ปิ้งเฉยๆแล้วพี่พี่แนทจะไปร้านคุณลุงเขาทำไมก็ไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะเอองั้นก็วันนี้ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี
เดี๋ยวมีมีมีมันมีมันมี
มีครับมีคือคุณลุงเขาเนี่ยเป็นคุณลุงปิ้งไก่เขาจะเรียกว่าคุณลุงไก่ย่างแขนเดียวป่ะ
ใช่ครับผม
อ่าซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะพาทุกคนนะครับมาทำคอนเทนต์ช่วยเหลือสังคมกัน เอฟ ซี ก็เรียกร้องกันมานะครับก็เป็นการดีด้วยเนอะเพราะว่าพวกเราทุกคนเนี่ยก็ได้ร่วมโปรโมทร้านเล็กๆร้านบ้านๆร้านธรรมดาที่เป็นคนแก่เขาขายกันเพื่อให้เหล่าบรรดาหลายๆคนน่ะที่อาจจะไม่รู้จักร้านลุงเขาได้มาลองชิมกันวันนี้ก็มากันช่วงเย็นนะช่วงเย็นแล้วคุณทำอะไรงอกแงกงอกแงกอยู่ข้างหลังผมเนี่ยทำอะไรอะทำอะไรอะ
เตรียมของ
อ๋อเตรียมของเตรียมของทักทาย
อ่าเตรียมของ
เอฟ ซี หน่อย
ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
<laughs> ก็เดี๋ยวเราเดินทางไปหาคุณลุงกันถ้าพร้อมแล้วก็ก่อนเริ่มคลิปกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งก็วันนี้ทรงผมนะครับแสกกลางยังโดนเทแล้วปัดเป๋จะเหลืออะไรฮาฟู ไปไปหาคุณลุงกัน ปกติอะเราจะกินเสร็จใช่ไหมเราก็จ่ายเงินแล้วเราค่อยเซอร์ไพรส์แต่วันนี้เอาเป็นว่าเรารู้กันเลยในหัวเลยว่าไม้หนึ่งผมให้ห้าสิบบาทมีตั้งแต่ไม้สิบบาทถึงไม้ยี่สิบห้าบาทแต่ว่าเรากินอ่ะหนึ่งไม้เราให้ลุงห้าสิบบาทเออยิ่งกินยิ่งเสียตังค์อ่าไปด้วยกันไป let's go ไปครับสาวๆสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยนี่นี่ครั้บผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ ตัวจริงหล่อกว่าที่คิดนะเนี่ยจ้ะสวัสดีจ้ะหล่อกว่าที่คิดเลยรู้จักเหรอ
คุณลุง โอ้ย โอ้ยตัวจริงหรอกที่คิด
หล่อรู้จักสิครับติดตามอยู่จริงจริง
รู้จักผมเหรอครับ จริงเหรอฮะ ไอ้ยาถ้าติดตามผมแบบนี้
เอ่อติดติดตามติดตามอยู่เอ้ย
เปลี่ยนร้านครับผม หยอกเลยครับสวัสดีนะครับคุณลุง
จ้ะโอเคโอเค
โอ้ยคุณลุงชื่ออะไรครับเนี่ย
ติดตามอยู่ติดตามอยู่นำโชคคลิปงูเหลือมครับ
คุณลุง คุณลุงชื่อนำโชค
นำ
งั้นเดี๋ยววันนี้ผม
ครับผม
ผมขออนุญาตมาถ่ายคลิปคุณลุงแล้วก็ยืนยืนกินตรงนี้ได้ไหมฮะ
ได้ได้เลยได้เลยยินดียินดี
อ่ายินดีคุณลุงครับอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
สะโพกไก่
อันนี้คือส่วนสะโพกแล้วก็นี่เป็นปีกนะครับอันนี้กี่บาทนะคุณลุง
ยี่สิบสองครับ
อ่าปีกจะยี่สิบสองนะครับได้สองชิ้นแล้วก็จะมีปีกแบบนี้อันนี้สิบสอง
จ้าสิบ
อ่าอันนี้สิบสองบาทใส่ไปอันนี้หมูหมูนี่สิบบาท
บาท เนื้อไก่กัน
หมูไก่ปิ้งไก่ปิ้งก็สิบบาทไก่ปิ้งก็ชิ้นเบิ่มๆเลยนะอันนี้ตับป่ะครับคุณลุง
ใช่จ้ะ
อ่าอันนี้ตับนะครับผมตับสิบบาทนี่มันต้องแบบนี้นะ เอฟ ซี มันต้องแบบนี้อันนี้น้ำพริกคุณลุงมีก็หยิบได้เลยนะ เอฟ ซี ฟรีไม่อั้นนะครับผมคุณลุงบอก
ยี่สิบบาท
อ๋อยี่สิบบาท อยากเล่นนะครับผมคือร้านไก่อ่ะก็ต้องเปิดด้วยไก่ย่างปะเนี่ย โอ้โหชิ้นเบิ่มๆอันนี้ยี่สิบห้าบาทสะโพกนะครับคุณลุงย่างไว้แบบมันๆนะโคตรน่ากิน อือหือสะโพกโคตรอร่อยรสชาตินะครับหวานเค็มหุยหอมมาก ทีแรกคิดว่าจะเป็นสไตล์แบบไก่ย่างไก่แดงแต่ไม่ใช่นะเป็นไก่ย่างที่แบบย่างกินกับส้มตำอะไรอย่างเงี้ย สีสวยๆครับ เนื้อไก่ของลุงนุ่มมาก โอ้โหตอนนี้ขอรีวิวไก่ก่อนนะครับ อืม อืมก็หนังไก่ย่างแบบนี้มันหอมนะครับมันกินง่ายมันอร่อยอร่อยแบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยอ่ะ ข้าวเหนียวห่อสิบบาทนะครับแต่วันนี้ไม่ได้แม่เรามาเน้นไก่ไม้ละห้าสิบบาทนะแต่เรายังไม่ได้บอกคุณลุงนะ นี่อันนี้ไก่ไม้สิบบาทนะครับผมนี่ก็จะเป็นไม้ประมาณนี้นะ คุณลุงเขาเนี่ยกำลังย่างกันเสร็จเลยอ่ะกินร้อนๆเนี่ยโคตรอร่อยเลย กี่ไม้แล้วเฮ้ยแป๊บนึงนะสองร้อย เฮ้ยเริ่มแปลกๆแล้วเริ่มแปลกๆแล้วเฮ้ยเราเปลี่ยนราคาไหม
เหลือยี่สิบห้าไหม
เหลือยี่สิบ <laughs> ไม่ทันแล้ว อันนี้ลองหมูบ้างครับผมหมูลุงก็จะเป็นแบบนี้นะนี่ครับพี่เนื้อล้วนๆมีมันแค่นิดเดียวมีมันแค่ในส่วนแบบก้นๆมันอ่ะ อืมรสชาติโดยรวมอ่ะหวานเค็มอร่อย เป็นอารมณ์แบบเด็กเลิกโรงเรียนมาตอนเย็นอย่างเงี้ยพ่อแม่ซื้อไปให้กินกับข้าวเหนียวอ่ะโคตรฟินเลยนะครับ หมูอร่อย ตอนนี้หกไม้แล้วนะครับโอ้โห สามร้อย เปลี่ยนใจไหม <laughs> กว่าเราจะอิ่ม อืม ระหว่างหมูกับไก่อ่ะ
ชอบอะไร
ส่วนตัวชอบไก่มากกว่านะคุณลุงนะ
แน่นอน
แล้วก็ไก่ไม้สิบบาทกับไก่ไม้ยี่สิบห้าผมชอบไก่ไม้ยี่สิบห้า อร่อยมาก ทำการแกะไม้ <laughs> จะได้กินง่ายๆนะครับผมปีกไก่นี้เท่าไหร่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองบาท
อันนี้ยี่สิบสองบาทได้สองปีกนะครับ โอ้โห โอ้โห เอฟ ซี ครับไก่คือฉ่ำมาก อืม ปีกคุณลุงก็ดีมากนะครับผมอร่อยมากเลยอ่ะ อืมปีกก็ตกอันละสิบเอ็ดบาทเนาะ อืม กินไก่กินให้หมดนะครับกินให้หมดคนดูด่า <laughs> คือถ้าใครอยากกินปีกไก่ถ้าให้ผมไกด์นะกินอันนี้ดีกว่าสิบสองบาทนะครับสองอันก็ยี่สิบสี่บาทแต่ว่าเนี่ยได้แบบนี้นะครับผม จะหมดชุดแรกแล้ว โอ้โห ตับคือนุ่มๆเนียนๆเลย ตับมันก็จะมีความแบบ มีไม่ไหม้ไปปลายอ่ะแบบมันจะมีกลิ่นไม่ไหม้หอมหอมเตาย่าง กรอบๆนิดนึงไอ้ตรงที่มันไหม้ๆนิดนึงเฮ้ยอร่อยนะหอม อืมหอมมาก เดี๋ยวเราไปเอาต่อ
ใช่ครับ
หยิบต่อกันคุณลุงครับวันนี้ผมหยิบกินเรื่อยๆได้เลยไหมครับแล้วเดี๋ยวผมจ่ายทีหลังนะครับ
ได้เลย ได้หยิบกินได้เลยจ้ะหยิบหยิบกินได้เลย
อ่า กินแล้วจ่ายไม่เป็นไรแต่ถ้ากินแล้วไม่จ่าย
ครับผม อย่าเพิ่งกลับ
<laughs> อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าไก่อันนี้ไม้ยี่ห้า
อะฮะ
ใหญ่ๆแบบนี้อันนี้อร่อยมากมันนุ่ม เอฟ ซี อร่อย หมูปิ้งเนื้อย่างอะไรเนี้ยกินกันบ่อยแต่ไก่ย่างอ่ะน่าเป็นครั้งแรกเลย
ใช่ไม่เคย
อร่อยมากโห หนังหนังมันๆแบบนี้นะ มันอร่อยมากนะครับ อืม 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 คุณลุงรู้จักเป็น เอฟ ซี ตัวยงเลยดูเราแทบทุกคลิป
อา
ดูแทบทุกคลิป
ทุกคลิปโอ้โห
ดูเยอะมากอ่ะ
ทีแรก
ชอบมาก
ไม่คิดว่าคุณลุงจะรู้จักเราเราก็พยายามเลือกร้านแล้วนะที่แบบว่าดูไม่น่าจะรู้จักเรา
อา
ดันรู้จักจบเลยอดเซอร์ไพรส์เลย
ต่อไป
แต่คุณลุงไม่รู้ว่าเราทำอะไรอ่ะ
อา
วันนี้เราจะฉีกคุณลุงเคยดูเรามาแบบไหนแบบนั้นเราไม่ทำ
อา อา
วันนี้กินไม่จ่าย
อา นั่นแหละลุงกำหมัดแล้ว
<laughs> ฉีกฉีก ไม้เล็กก็จะมีหนังติดมาบ้างประปรายนะอร่อยเหมือนกัน อืม นี่เสียบ เอาผมไปด้วยครับคุณลุงเอาผมไปด้วยครับผมไปด้วยร้านเขาเริ่มมาตั้งนะครับผม อ่าหลบมาไกลๆหน่อยครับตอนนี้ให้เขาจัดร้านให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม
ไกลเกินไปหรือเปล่า <chuckles>
เฮ้ยเราไม่ไปไหนตรงหน้าแต่อาจจะมีเปลี่ยนใจบ้าง
อ๋อ ไกลแปลกๆ <chuckles>
<laughs> ไม้ละห้าสิบเลยนะ <laughs> อืม อืมอืมอร่อยมากคือไก่ไม้ยี่ห้าคุณลุงโคตรดี
ไม่ได้เตรียม
อืม มันหอมอ่ะไก่มันหนังหอมหนังมากเลยอ่ะ อืม อืม อันนี้ถ้าเรากินหมดชุดนี้เท่ากับยี่สิบเจ็ดไม้
ใช่แล้วครับผม
นะครับผม อืม โอ้โหเนี่ยปีกคุณลุงมันหวานหวานเค็มอ่ะอร่อยมาก
อืม
อือหือเออลูก อยากถ่าย react คุณลุงให้ดูเหมือนกันนะแต่ประเด็นคือตรงนั้นมันแคบมากนะครับพี่ตีมันแคบมากแล้วมันมีร้านอื่นที่เขามาตั้งด้วยนะครับเราไม่สามารถไปยืนกินพื้นที่ไปยืนหน้าร้านเขาแล้วเราแบบถ่ายคลิปเราอย่างเงี้ยทำไม่ได้ผมก็เลยหลีกออกมาตรงนี้นะ เกินไปอ่ะคือมันดีมาก อ๋อ เรียกเจ็ดไม้แล้วกินเหมือนรวยอ่ะ กินไก่ย่างไงให้เหมือนรวย <laughs> รวยจัด เอาเพิ่มเพิ่ม โอ้นี่ย่างร้อนๆเลยไม้สิบบาท ไม้ยี่สิบห้าคุณลุงยังไม่ได้ย่างนะครับผมตอนนี้ ย่างไม่ทันแล้วครับ มันเป็นการกินที่แปลกๆอยู่นะ ไปหยิบมากินนี่หยิบนู่นมากินนี่หยิบนู่นมากินนี่ แต่ไม่เป็นไรนะครับผมโอ้ยสี่ครับเอ้ย โอ้โห คือไม้สิบบาทอะร้อนๆก็โคตรอร่อย
ใครบอกสิบบาท
สิบบาทคนอื่นนะมันซื้อสิบบาท
อ๋อโอเค
แต่เราอะห้าสิบ <laughs> สามสิบไม้แล้วพันห้าร้อยบาทแล้วเว้ย
ดีใจ
เฮ้ยกินแบบนี้ก็อร่อยอีกแบบไหมให้อารมณ์แบบสตรีทฟู้ดอินเดีย ทีเดียวไปครับ อืมอืมว้าว ไป ไก่ย่างไม้ละสิบบาท ไม่ใช่ ไก่ย่าง คำละสิบบาท
ครับสี่สิบเอ็ดครับผม
อืม ตีเป็นไม้
สองพันห้าสิบ สองพันห้าสิบ
อะไรนะ สองพันห้าสิบหรอ
สองพันห้าสิบแล้ว
อืมอืม นี่ไงเสร็จเสร็จพอดีเลยมาเลยครับผมร้อนๆเลยใช่ไหมครับโอ้ขอบคุณนะครับ ชิ้นใหญ่แบบฉ่ำๆเลย เอฟ ซี ครับแบบเนี้ยโอ้โหดูดิเด้งๆเลยอ่ะโอ้โหนี่มันหมูเด้งหรือเปล่าเนี่ย
ไก่ไก่
ไก่นะครับผมโอ้ยคุณลุงคุณลุงว่าผมเป็นไงบ้างครับกินเก่งกว่าในคลิปไหมหรือว่า
ไก่
กินเก่งกินเก่ง
กินเก่งใช่ไหม
กินเก่งเขาเรียกว่า
ผมกับในคลิปอันไหนกินเก่งกว่ากัน
ก็ สองอย่างเลยนะสองอย่างเลย
สองอย่างเลย ผมกับในคลิปอันไหนหล่อกัน
ตัวจริงหล่อกว่าดิครับ
ไอ้ยา
ตอบเร็วด้วยนี่
ตัวจริงหล่อกว่า
วันนี้คุณลุงไปร้านเลย คุณลุงไปร้านเลย ไปน็อตยืมตังค์หน่อย ยืมตังค์ห้าหมื่นให้ลุงเขาปิดร้านตอนนี้แหละปิดไปเดือนหนึ่งเลย <laughs> มันจะเปย์เกินไปหรือเปล่าขอบคุณนะครับคุณลุงผมไปกินก่อนนะครับ
ครับได้ได้ได้ ได้เลยครับ
โอ้โหพรีเมียมสุดๆได้ชิ้นใหญ่มาแล้วค่อยสบายใจขึ้นหน่อย
สบายใจ
รู้สึกคุ้มค่ากับห้าสิบบาทหน่อย
อ่า
อืม อารมณ์มันก็คล้ายๆหมูปิ้งโบราณนั่นแหละรสชาติอะ
อืม
แต่ความเค็มมันอาจจะน้อยกว่า
ใช่แล้วครับ
ความหวานอาจจะเยอะกว่านะครับ คือพวกผมเนี่ยเวลามากินช่วยสังคมแบบเนี้ย
อืม
พวกผมก็จะมีราคาในใจนะ เอฟ ซี ครับที่แบบว่าเราจะจ่ายได้จ่ายไหวโดยที่เราไม่ได้รู้สึกว่าการจ่ายของเราอ่ะมันมันมากระทบเราแล้วทำให้เรารู้สึกแย่อันนี้คือทำเนี่ยทำด้วยความตั้งใจจริงใจนะครับจริงๆไม่เชื่อเหรอ
อืม อ๋อ เขายิ้มอย่างนี้เหรออันนี้คือยิ้มใจเหรอ
พอพ่อกูยิ้มเลยไม่เชื่อ
ไม่ใช่
<laughs> พูดจริง เอฟ ซี ครับ
อ่าอ่า
เฮ้ย อ๋อนึกว่าขโมยไก่มา
หมายห้าสิบ
จ่ายมาเลยไหมห้าสิบ สี่ห้ามาแล้ว
ใช่ครับ
จริงๆแล้วน่าทำคอนเทนต์แบบเดินกินสตรีทฟู้ดอย่างนี้เนาะถ้า เอฟ ซี ชอบคอมเมนต์ ไว้จะไปหาสตรีทฟู้ดแล้วเดี๋ยวไปลองเดินกินกันดู ตอนนี้ก็ห้าสิบไม้แล้วคือวันนี้ผมต้องบอก เอฟ ซี ทุกคนก่อนนะว่าที่ผมมากินร้านคุณลุงนะครับ
เออ อืม
เนื่องจากก็มี เอฟ ซี ส่งกันมานี่แหละว่าอยากให้มาซึ่งผมไม่รู้หรอกว่าคุณลุงทำยังไงคุณลุงขายยังไงคุณลุงเสียบไม้ยังไงแต่วันนี้ก็คือเรียกได้ว่าเรามาหาคำตอบก็ทำให้เห็นว่าจริงๆอ่ะคุณลุงก็เขามีคนช่วยนะก็ทำกับภรรยาเขาช่วยเสียบไม้แล้วคุณลุงก็เหมือนมาขายมาขายกับเนี่ยหลานๆคุณลุงที่คุณลุงบอกนะครับผม
อ่า อ่า
ก็เหมือนทำด้วยกันทีแรกเราคิดว่าคุณลุงจะแบบโซโล่เดี่ยวอะไรเงี้ย
ไม่ไม่
โคตรโหดอยู่นะแต่ว่าก็ก็นี่แหละถ้าเราไม่มาเราก็ไม่รู้ไงอันนี้ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่แนะนำร้านกันมาเราก็รับทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับผม
คอยมองไว้เฉยมองมันตัดหรือเปล่า
ไก่ชิ้นใหญ่ต่อ อือไก่ชิ้นใหญ่เนี่ยคือสุดไม้ยี่ห้าก็ อืม อืม
เด้ง
อืม
เด้งไม่หยุด
อืม อืม อืม
โอ้ยหนังหนัง
อืม พอผมได้กินหนังแบบเนี้ย มันมีร้านไก่ย่างที่มันมีแต่หนังย่างไหม มีไหม
มีมีมี
มีเหรอ
แต่มันเป็นแบบไก่แดงหนังไก่แดงอ่ะ
อ๋อเป็นหนังไก่แดง
ใช่ใช่
โอ้อยากกินหนังไก่แบบเนี้ย
อย่างนี้ไม่เคยเห็น
อืม
ไม่ไม่มี
อืมถ้าเจอบอกเลยให้ไม้ละร้อย
ไม้ละร้อยเพราะมันไม่มีใช่ไหมถึงกล้าให้ <laughs>
<laughs>
ใครอยากรวยแล้วตอนนี้ ขายหนึ่งวันนั้นรวยเลย <laughs> รวยเลย
ขายหนึ่งวัน เดฟซีทักมา ที่มีร้านเนี่ยผมเห็น
เออ
นานละ
เปิดเอง
เปิ <laughs> ดเองแต่เนียนแต่เนียน
<laughs>
อืม อืม เนื้อไก่ข้างในคือแบบ ขาวอวบ
ขาวอวบ
นุ่มๆเนื้อไก่สู้ฟัน
ห้าสิบห้าหก
ใช่มามาแล้ว
สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบครับผม
คิวไป ต่อ โอ้ยมาเอาเพิ่มครับคุณลุงปกติคุณลุงคุณลุงทำก็ทำกันอยู่สามคนหรือว่าทำคนเดียวครับ
ทำไมได้เลย ครับ มีมีเมียลุงกับหลานหลานสอง
หลานหนึ่งเมียสอง
ได้ได้หลานสองเมียหนึ่ง
อ๋อหลานสองเมียหนึ่งนะครับอ๋อ
มีสติอยู่ ไม่หลุด
แสดงว่าคุณลุงยังมีสติ ไอเราก็ถามคำถามอะไร นี่ครับผมอะไรก็ได้ผมชอบอันนี้มากเลย อืม
อยู่
อืม หกสิบไม้สามพันบาท อืมสุดจัด ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ๋อประทับใจครับ
ตามสบาย
อืม อืม
สองไม้กว่า
หกสิบห้าไม้
แล้วก็
ตอนนี้หกสิบเจ็ดไม้ มาเอาอีกสามไม้นะครับถ้าเรากินอีกสามไม้นี่นะครับจะเท่ากับเจ็ดสิบไม้นะ เอฟ ซี แล้ว พอครบเจ็ดสิบปุ๊บ
อืม
ซอยข้างหน้าเนี่ยเราเลี้ยวขวาไปเลย
ไปไหน
กลับชลบุรีกลับชลบุรี
<laughs> เนียนเนียนดูดู
จ่ายจ่าย
ดูเขามองเอาแล้วเอาแล้ว
แถวเล่น ร้านคุณลุงอ่ะ อยู่ตรงข้ามโรงเรียนประชาราษฎร์นุกูลเลยครับผมตรงข้ามเป๊ะๆเนี่ยผมอยู่ฝั่งประตูเลยนะ แล้วโรงเรียนมีประตูสี่ฝั่ง เอฟ ซี บอกฝั่งไหนครับพี่นะ เจ็ดสิบไม้
ครับผม
สามพันห้าร้อยบาทแต่ เอฟ ซี พอหอมปากหอมคอเราไปคิดตังค์ดีกว่าครับคุณลุง
ครับ
หมดแล้ววันนี้ผมกินประมาณนี้แหละ เรากินไปทั้งหมดเจ็ดสิบไม้เป็นราคาเท่าไหร่ครับคุณลุง
ได้เลย เจ็ดสิบไม้นี่เก่งมากแล้วเจ็ดสิบไม้นี่เก่งมากเจ็ดสิบนะไม่รู้ว่าไอ้นี่มีกี่ไม้ตะโพก
อ๋อพวกมีกี่ไม้ใช่ไหมจำไม่ได้ไหม
แล้วจำไม่ได้
งั้นคุณลุงคิดผมไม้ยี่สิบห้าก็ได้
ยี่
ลองคิดไม้ยี่สิบห้าไปเลยก็ได้
ห้า ยี่ห้าเยอะไป
ไม่เป็นไรครับลองคิดเลยเจ็ดสิบไม้ไม้ยี่สิบห้าลองคูณลองคูณให้หน่อยครับ
นะ ยี่ห้า ไอ้พันเจ็ดเยอะไม่ยี่ห้า
พันเจ็ด
ไม่มันแพงไปนะยี่ห้าหรือไง
พันเจ็ด
เรื่อง
อืมไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ
ผมมาตั้งใจคือตอนแรกอะผมถ่ายคลิปมา
ครับ อืมอืม
ผมตั้งใจให้คุณลุงไม้ห้าสิบบาทอยู่แล้ว
โอ้ยขอบคุณมากยี่ห้าบาทก็ดีใจแล้ว
ก็ ยี่สิบห้าที่จะ
ได้ดีใจแล้วเนาะ
ห้าสิบไปเลยห้าสิบไปเลยเนี่ยผมยืมตังค์มันมาไม่เป็นไรหรอกครับ
อืม เนี่ย <laughs>
ยืมยืมแบบไม่คืนด้วยนะ
ทำไมใจดีจัง
เพื่อเอามาให้คุณลุงเนี่ย
ยิ้ม
หลังก็ยิ้มหลัง
<laughs>
ชอบใจอย่างเลยหลังก็ยิ้มงั้นก็วันนี้เป็นยอด สามพันห้าร้อย บาทอ่านี่เดี๋ยวผมจ่ายให้คุณลุงก่อนนี่ครับวันนี้ สี่พัน นะคุณลุง
เดี๋ยวลุงขอถ่ายรูปหน่อยนะลุงขออนุญาตถามว่าลุงไปถ่ายรูปทำป้ายขออนุญาตทำป้ายนะ
ขอบคุณ ได้ครับ
ได้ไหมได้นะขอบคุณขออนุญาตเลย
ได้ครับผมคิดผมคิดสี่ผมคิดสี่หมื่นครับ
โอ้ได้ได้อุ้ย
อันนี้ก็คือแผนของผมเองนะครับที่แบบว่าทำเป็นมาช่วยพอเอาเอาหน้าเราขึ้นเราไปเก็บค่าลิขสิทธิ์เรานะครับผม
ใช่ไหมเออ
<laughs> ผมหยอกเล่นนะคุณลุงทำได้ทำได้ครับขอบคุณมากเลยนะครับก่อนคุณลุงจะถ่ายรูปฝากร้านคุณลุงก่อนครับใครที่อยากตามมากิน
ขอบคุณครับทำได้นะโอเคนะ อ๋อ สำหรับท่านผู้ชมที่ดูรายการนักกินจุ
อ่า
นะครับหมูปิ้งไก่ย่างประชานุเคราะห์สามสิบสี่
ครับ
หอวันนะครับผมแล้วก็พอสองทุ่มร้านร้านจะตั้งย้ายไปอยู่ตรงหลังแปดเจ็ดแล้วก็
ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคุณลุง
หกโมงถึงตีสี่ตีห้าพอหกทุ่มจะย้ายไปอยู่ประชานุเคราะห์สี่สิบเปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์เบอร์โทรร้านลุงศูนย์เก้าสี่
หกทุ่ม
ห้าเก้าแปดห้าแปดหกสอง
อ่าถ้าคุณโทรมาในสิบนาทีนี้
อืม
คุณจะไม่ได้อะไรทั้งนั้น <laughs> ไม่รู้ว่าพูดทำไมเหมือนกันโอเคครับเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกับคุณลุงกันครับไป
เราจะ
ขอบคุณมากครับคุณลุงขอให้คุณลุงสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยเฮงๆค้าขายร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ขอบคุณ ครับครับขอบคุณครับ ครับเช่นกันเช่นกันแล้วก็ให้รายการนี้ดังตุ้ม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 ดังแบบว่ามีคนติดตาม
ตุ้มตุ้มนี่ไม่ใช่ระเบิดใช่ไหมครับ
เป็นหลายๆล้านคนนะทั้งทั้งทั้งประเทศไทยทั้งทั่วโลกอะนะดังตุ้ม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 
ขอบคุณนะครับผมครับ
เฮงเฮงปังปังนะ
ไป ไปกินของหวานกัน
ทิ้งของหวาน
มาครับผมสาวกินของหวานครับวันนี้ แหมข้างนอกร้อนข้างในโคตรเย็นอ่ะ ข้างในนี่ห้องแอร์นะครับผมก็นี่แหละครับเราเดี๋ยวเวลาเรากินกันส่วนใหญ่หลังคลิปเนาะก็จะหาร้านนั่งพักกินนะครับบางทีก็จะกินร้านเดิมถ้ามันนั่งต่อได้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันยืนกินมันก็ไม่สะดวกนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเทปหน้าแนทจะพาทุกคนไปตะลุยกินแหลกที่ไหนไงต่อก็ฝากติดตามด้วยยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ